บ่ายโมงครับคุณฉลองจิตมานะครับวันนี้ผมสุรสันต์ดียาวมาสปป มาอีก โอเค
ไป กันเนี่ยว่าไปไม่ได้ผู้เดียว บ่ายหนึ่งครึ่งเนี่ย ครับ
ว่าไงครับ
มันเนี่ยมันหัวเขามันด่าเขาจะเป็น
แต่เขาไม่พาไปหรอ
ไหนนะกอป่ะ จ้าก่อนจ้ากอก่อน
ท่านอยู่อยู่บ่ประมาณหรอ
ย่านนี้มันโตว่าแล้ว
ใครอยากกินโคจ้าก่อน
ผมจะ
โต้งรุ่นน้องเจ้า
เฮ้ยไม่ซื้อจะมาซื้อกับ ไม่เป็นไรครับ ไปไปยกมือว่าดีครับ บริหารจะคุยได้หรือบริ
นี่สอนอสอนอเขาบอกว่านี่เรื่อย
มีการกลั่นแกล้งเรียกตำรวจมาด้วย อันนี้กันยังหน่อยก็เอาทำแผลกับวินัยอะไรแกแกล้งมันสัดส่วน วินัย วินัยเราติดคุกหรอกออกคือ ให้ออกจาก
แต่นกรแล้ว
ออกจากราชการไปก่อนแบบบิ๊กโจ๊กเนี่ยเราก็ได้ยังไง
นกรแล้วมันก็เสือแล้วแต่อะไรมาที่หลังตัว
ผมก็ไม่รู้หรอกผม
ไม่อยู่สมอง
อยากคุยอยู่นะแต่มันคุยหูเรื่องวะนี่ด่ามันหูเรื่อง เอาใจใจมัน ก็ต้องไปหาเลยก็ได้มั้ง
ไปหาคุณไปแล้ว ไปหาแล้ว
บอกฉันลำบากใจกันแต่เราเรียกนะครับ
ว่า ผมว่าก็ต้องบากใจแล้วไปแล้วเนี่ย
ลำบากใจกับจำช่อยนะครับ
ว่า
ก็มาเห็นเลขาตรงนั้นเห็นไม่แต่คน มาพอมาพบผอนะครับ
ผมพอเนี่ย
ยังไม่ทันมาเลยค่ะ
เอ้านี่ว่าประชุมอยู่ครับ
ยัง
คุณบุคคล
ยังไม่มาจากวันจันทร์
เอาไปไว้ยังอยู่เหรอ
อยู่แต่ว่าคนมาอยู่ค่ะไม่ทราบว่าอยู่ รอมา
นี่เราไปฝึกแค่ ปีที่แล้วนะครับ
ขอเซ็นที่นะครับ
การเงินบ่เห็นไหน
พี่ก็ได้ค่ะเป็นกับ
อาจจะเป็นสำเนา
เพราะว่า
สำเนาแล้ว
ไอ้ตัวจริงอ่ะลินดาเขาเก็บไว้จะเป็นปีแล้ว
เอามา
คือ
เพราะว่าเพิ่นเป็นผอใหม่เนาะ
ครับ
เราบ่รู้เรื่อง
เจ้านี่เป็น
เราบ่รู้เลย
แล้วเรื่องนี้ก็ต้อง
สำเนา คือ
ฟื้นความหลัง
แต่ผมมีสำเนาหลายชุดอยู่หรอกมีตัวจริงที่ปั๊มหัวก็มี
นี่คือ
ตอนนี้เขาไม่ปั๊มให้ผมหรอก
เขามาติดตามเรื่องนี้เลยนะ
มันไม่ที่ต่างกับเดือดร้อนเลย
ที่ลินดา ก็บ่
เดี๋ยวฟังกันผมร้องจะร้องเรียนเลยมัน
เพราะว่าผอนะเพิ่นเพิ่งย้าย
ครับ
ครับครับ
มา
ไอ้เรื่องย้ายมาไม่เกี่ยวกับหน้าที่แล้วผมอยากพบ
ครับ
หนึ่งเพิ่นก็ต้องรู้ตั้งแต่ต้นเรื่องมาถึงปลายเรื่องแม่นบอกคะ
ก็ ต้อง ฟังจากผม
แม่นแต่ต้องอ่านหนังสือนำเฮาสิได้นำเสนอเพิ่นคือผอน่ะเพิ่นจะไม่ให้เข้าใครเข้าพบเพิ่นง่ายๆเท่าเฮาบ่ได้นำเสนอเพิ่นรายละเอียดเพิ่น
ครับ ครับ เข้าใจแต่ว่าเพราะมันเขาไม่ได้มีหรอกแล้วว่าไม่ปฏิบัติตาม
ใช่ก็คือจะนำเสนอตรงนี้ก่อนเฮามาเนาะให้เพิ่นอ่านให้เพิ่นยังเรียบร้อยมีเบอร์โทรติดต่ออย่างอยู่บ่คะ
ฝากหน่อยครับ
ด้านไหนด้านหลังบอก สิได้ติดต่อถือตัวนี้บอก โอเคได้
0948377369 ครับ
เพราะว่าเฮาเนี่ยยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิเข้ามาตอนไหนเพราะเพิ่นออกประชุมก่อนเปิดเทอม
ผมขอเบอร์โทรไว้นะครับถ้าเบอร์โทรใน อะไร
เบอร์โทรนี่นะเบอร์โทรเฮาแต่ต่อมา20เลยต่อขึ้นมานี่เลยค่ะ
เบอร์อะไรนะครับ
613 61เดี๋ยวนะ042
042
613 040
6 613 040
ค่ะต่อ20ด้วยค่ะ
ครับ
งั้นก็ต่อไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวเขาจะต่อขึ้นมาให้ โทรเขาสำนักงานเฮานะ611532เดี๋ยวเขาจะต่อมาให้
เบอร์โทรที่อยู่ในสำนักงานจังหวัดนี้เขาของจะดำเนินการก็โทรติดต่อได้ไหม
611532เด้อของตรงเนี้ยแล้วเขาจะต่อขึ้นมาให้เราเนี่ย
ครับครับ ขอบคุณมากครับแล้วผมจะโทรมาถามเขาเรียกว่าความคืบหน้า <laughs> วันนี้โทรได้
ก็จะว่าโทรมาตรงนี้เลยแต่ว่าข้างล่างเขาสิต่อขึ้นมาให้เฮานะ20หรือว่าสิตกกดขึ้นมาเองก็ได้ว่า20 น่ะนะ
ครับ ครับครับ
เพราะว่าสิได้แจ้งเพิ่นถือเจ้านายนะแต่ว่าอันนี้สินำเสนอเพิ่นก่อนเพราะว่าหนึ่งเพิ่นก็ต้องรู้ต้นสายปลายเหตุเนาะให้เพิ่นอ่านซะก่อนน่ะนะ
ครับ ครับ คือมันในนี้มันจะไม่บอกว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติแต่เขายังไม่ทำให้เลยนะเป็นบัญชีแล้วก็เนื่องจากเขาบ่ายเบี่ยงเขาเนี่ยแล้วก็ไม่
เพราะว่าเรา
ครับเข้าใจแต่จริงถ้าจะเข้าใจก็ต้องมีผมอยู่ด้วยเพราะจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคำให้การ
ก็ต้องศึกษาก่อน แม่นอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เรายังบ่มา
กับท่าน เพราะมันเร่งด่วนมาก
เพราะว่าเพิ่นประชุมก่อนเปิดเทอมค่ะนะ
ครับครับครับ
เขาบ่รู้ว่าเพิ่นสิเข้ามาตอนไหน เพราะเมื่อวานนี้เราก็เกือบเบิดมื้อนะ
แล้ว แกจะมีไอ้นี่ไหมเขาเรียกอะไรตารางนัดไหมพรุ่งนี้
ตารางนะแต่มีพรุ่งนี้เพิ่นไปหนองสูงค่ะ
ท่านคุยแล้ว
แม่ค่ะแล้วเราบ่ค่อยอยู่แล้วเราก็เป็นอาจารย์สอนนำมานะ
อ๋อ
ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับวันนี้คงไม่ได้เจอแน่นอน
เพราะว่าเบิดอำเภอบางตาลนะคะ
โอ้แย่เลยเนี่ย เดือดร้อนมาเป็นปีแล้ว เขาไม่ทำให้สักทีที่เรา
ว่าเรา
ผมมา จะเจอพอสามคนนี้ยังไม่ได้เจอแต่วันสิทธิ์เป็นคนเมื่อกี้
เพราะว่าพอดีเราแบบ แต่ตารางงานเขาบอกว่า
ขอบคุณจ้าลูกขอบคุณ
แต่ว่าอย่างนี้ก็ไม่ นี่เราจะได้เจอมันก็ไม่น่าจะทัน
พรุ่งนี้เพราะว่าช่วงเปิดเทอมเพราะว่าช่วงนี้เขาให้นโยบายก็เปิด
เป็นนโยบายรอให้นโยบาย
ค่ะเพราะว่าเรามาใหม่ค่ะนะ เราหากันมาได้เดือนหนึ่งเองแต่เดือนสองเดือน
นี่เหรอ ครับเอามาแบบฉุกเฉินบ่เนี่ย <laughs> คือบ่ได้มาแบบตาม
แล้วพอจี
รอ
ลองวิเชียรเขาอยู่ใส่มา2-3 ปีแล้ว
ไม่อีกนาน
เนาะ
เราไม่ใช่ก็ไม่อยู่หรอครับ
ไปด้วยกันเบิร์ดค่ะรอค่ะ
อ๋อ
รอกันเบิด
ครับครับครับเราไม่น่าหรอกเขาบอกรอท่านรองอะไรอยู่ข้างล่างอ๋อเขารอ
แม่ค่ะเขาบ่ค่อยอยู่ค่ะ
นี่วะ มันหัวบ่มากไง
อืม
ไม่ได้ตัวนัดบ่ายสองไงเดี๋ยวว่า
อืม
ไม่ได้เรื่องใช่ไหม
เอาเบอร์โทรป้อมบ่
เออมา เอาไม่จบเลยนะ
เดี๋ยวสัญญาไปขอ
ก็รออยู่ละ แต่ก็รออยู่ละ
ก็อ่อนนะบอก
เพราะทางอยู่แม่แต่ก็รออยู่ละ ก็ดีนะ
เอาอยู่ไหน
แล้วว่าจะมาทุบท่านผอไม่อยู่
ไม่รอ ไม่อยู่อ่ะ
ไม่มา
แต่บอลนัดไปไง
ใครนัดให้
เอาแต่ว่าบีว่าคุยกับเราว่าเรานัดให้
เขาบอกว่าเขาจะนัด
โอ
แต่เขาไม่ได้นัดให้
้
หรือไม่อยู่หรือเปล่าหรือรู้ว่าไม่อยู่แล้วก็เป็นอย่างนี้มา เป็นอย่างนี้ปัดน้ำบอกเลยเห็นไหมพี่จำพี่บูมเมื่อเช้าได้ไหมแต่บอกมาแล้วก็จะไม่อยู่ไม่อยู่
ผมกระท้วนถามอยู่เมื่อเช้าว่า
เอง
นัดละบอคุยเอาผมก็เลยถามอยู่
เพื่อนบอกไม่พี่บอกเดี๋ยวก็บอกเดี๋ยวตอนใหม่พี่มาเดี๋ยวก็ว่าไม่อยู่ไม่ยังไม่มาเป็นจังซี่ล่ะ
เอาเบอร์ลงหนากล่องไป นี่โทรถามเรา
แห่งไม่ได้เจอที่ยิ่งจะมาบ่อย
มันต้องไปคุยแหละครับมันต้องคุยมันก็จบดอกแม่
มันเป็นปีเลยนะ เดือนนั้นเรามากุมภาหาเธอเข้ามาเลยครับเธออะไรทุกมาหาเธอยังนู่นนี่ ในเดือนในอาทิตย์เดียวกันเลยนะมันเหนื่อย
โอ้ เดินทางเนาะไปมันใกล้
ไม่มันเหนื่อยกับพวกนี้เรามุงเรื่อง
โอ้
เป็นข้าราชการแต่ไม่เอาระเบียบคุยกันนะไม่จะปฏิเสธปากเปล่า
มันต้องมีหนังสือลายลักษณ์อักษรมาชัดเจนเนาะ
หนึ่งทันทีสองเราเป็นแต่ละตำแหน่งเขามีระเบียบการปฏิบัติงานระเบียบราชการกระทรวงการคลังการเงินแต่ละหน่วยงานมันมีระเบียบ
เออ เจ้าอ้างว่ามันตีเจ้าสิบ่ได้แล้วบ่ได้แล้วมา
เขาบอกอ้างมาเบิดทุกอันแล้วเอาแนบเขาแนบให้พร้อมแนบให้มาทุกครั้งแนบให้เลยนั่นแต่ข้าราชการตอบกลับไม่มีระเบียบแนบให้เขาว่ามันไม่ได้หรือไม่เพราะอะไรไม่จบไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ไม่ทำเอ้านี่เป็นผู้ได้เป็นปากแตกเลยนะ
แม่น ครับ โอ้
ว่า call center ผมก็บ่ได้รับ
เป็นข้าราชการนะจำไว้นะ
แย่
สุจริตหน่อย
ครับ
ถ้าหนีไม่ได้ก็อยู่มังงแม่ๆเลย
ครับผม
ระบบมันยาก
มาแม่เป็นไง
จ้ะไอ้เบอร์
เอาเบอร์ไปปรับหน่อยเนาะ
โทรเอาเบอร์โทรให้นะป้อมนะ
เบอร์โทรผมหมด
เอาเบอร์โทรสั่งโทรแม่
จะเบอร์โทรที่ติดไว้
ไหน ติดไม่ใส่
อ๋อเอาไปให้เพื่อนเลยมั้ย
ไหน
บ่ได้เอา
094
เขียนให้เราเลย
เบอร์บ่ได้เอาเบอร์โทรหน้าห้อง โทรหน้าห้องบ่เห็นอยู่มากเพราะอะไรเลยกะ
ก
ขาวเมื่อกี้เนี่ยหน้าห้อง
ระเบอร์นี่แหละ อ๋อกระเบอร์เพื่อนไก่เบอร์สำนักงานนี่แหละ นะครับ
เบอร์สำนักงานนั่น
บ่ เทื่อสั่งโทรหาเพิ่นเพิ่นอยากเป็น call center เพิ่นเอาเบอร์สั่งให้นะเพิ่นแหน่
อ๋อแม่เขียนไม่ได้เลย ศูนย์ก็เบอร์ 094
เขียนนี่เลย
เขียนเท่าใดก็
อย่าไปพูดอะไรเลยครับเนี่ย
เออผู้ไหนผู้ไหนดอก
<laughs> ผมเอา ให้ลิซ่า094837
094เท่าใด
837
837
7369
736
เขาสิหัวโทรมาเขาสิบรับนะเรื่องนี้
เขียนได้อยู่แต่ให้อ่านบ่ออกเลยนี่ บ่เห็นหง
คืออย่างเงี้ย
เลยงงแล้วบ่ไปหาหมอโสพลเนี่ย
ไปไปไป
เบอร์ที่ให้ไปเนี่ย กับคำร้องเนี่ยจักเอาเบอร์ผู้ใดไปให้ผู้ใดโทรกลับมาหรอกคุณนี่หลายคนนะให้ตอนสมองยังว่าจำเป็นบ่ได้เกี่ยวกัน
เออ
เผยข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นั่นน่ะเป็นผู้เสียหายอีก
อันนี้สั่งเสียงสั่งมาเลย
ครับครับโทรมาตามนี้ละ
ค่ะค่ะ
ใช้เบอร์นี้โทรมาก็สิได้รับนะเพราะว่า
ครับ เดี๋ยวทิ้งสิ
ย่าน call center คือกัน
ผมไม่ครับ
ทางไว้ทางย่านกันเบิดทุกมื้อกันเบอร์นี้บ่บันทึก
ประมาณ
ก็บ่รับให้
ผมยานเจ้าหนี้ส่วนมากอ่ะ
ไว้แน่นอนแหละไอ้ที่บ่ย่านเจ้านี่
อะไรก็มียังไง
ครับครับ
ทีนี้มาอีกเหรอครับ
ครับโทรตามมาตามนั้นละ
จ้าจ้าขอบคุณมาก
ครับนี่ครับ
จ้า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 
ตั้งใจทำงานนะ
ครับ
งานเนี่ยมันคือข้าราชการได้ไหมเว้ย นาไม่ยันเบิดว่ามันมา
เนี่ยเราก็คืออะไรก็ได้
ผมว่าไอ้แน่เบิ่งเบิด
โอ้ย
มันคิดว่าเขาเสียงดังเลยผมไม่ทันสั่ง
แล้วเราบอกคะ
ก็แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคนเห็นมาเห็นไง เราไม่
มาหาพอ
ตามไว้เรื่อง
มาหาพอยังไม่เห็น
โอ้คนบ่อยู่คน
ครับ
เรียกงานคนหลาย หลายก็บ่เรียกคนเนาะ
นั่นนี่คือที่แม่บ้านนี่ถ้าแม่บ้านนี่ว่าจะเห็นผมมาหาลีดาครับปีก่อน แม่นบ่ใช่แม่บ้านคนนี้เนาะ ผมนายไม่เซ็นนายไม่เซ็นนั่นแหละยังมาเรื่องนี้ยังบ่แล้วอยู่ เห็นไหมครับไม่อยู่โกหกกัน เอา
ใส่มันเอาเบอร์ไปใส่เขียนไปใส่
ยังไม่หรอก ไม่สนใจหรอก
เออแล้ว